ไม้แกะสลักศิลปะจีน ไม้แกะสลักศิลปะจีน พบภายในคฤหาสน์ของพระยาสุนทรานุรักษ์ หรืออาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลาในปัจจุบัน สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นชิ้นส่วนประดับอาคาร และชิ้นส่วนของเฟอร์นิเจอร์แบบจีน ซึ่งชิ้นไม้แกะสลักที่พบแบ่งออกเป็นสองแบบได้แก่ ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ปลายด้านหนึ่งโค้งมน มีความหนามาก คงใช้ประดับตามขื่อหรือช่วงโครงหลังคา และแผ่นไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความบางมากกว่าแบบแรก สันนิษฐานว่าคงจะเป็นชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์แบบจีน โดยทั้งสองแบบมีการแกะสลักภาพเล่าเรื่อง เป็นภาพบุคคล และอาจเป็นวรรณกรรมที่รู้จักกันดี เช่น เรื่องสามก๊ก นอกจากนี้ยังมีลายพันธุ์พฤกษา ทั้งนี้การทาสีและการปิดทองสวยงาม จัดเป็นงานไม้แกะสลักที่แสดงถึงฝีมือช่างชั้นครูชาวจีนในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นได้เป็นอย่างดี